ลองดูครับ <laughs> สบาย สวัสดีครับพบกับ Car Culture Thailand ในช่วงรถดีชี้เป้า วันนี้ผมอยู่กับตำนานของ เอส ยู วี จากประเทศเยอรมนี นี่คือ Porsche Cayenne V หก สามจุดสอง ลิตร เรื่องราวของ Porsche Cayenne นะครับก็เริ่มต้นตอน ช่วงต้นของยุค สองพัน นะฮะช่วงนั้นเนี่ย Porsche เนี่ยกำลังหารถสักคันหนึ่งที่จะช่วยกู้วิกฤตของบริษัทนะครับจากที่ติดตัวแดงและนี่ก็คือรถที่เข้ามากู้วิกฤตอันนั้นนะฮะ ตำนานของ Cayenne เนี่ยมันเริ่มต้นที่ว่า Porsche เนี่ยร่วมมือกับ Volkswagen ครับคันนี้คือรถยนต์คันที่สามของ Porsche ครับที่มีการร่วมมือกันระหว่าง Volkswagen กับ Porsche คันแรกก็คือ เก้าหนึ่งสี่ คันต่อมาคือ เก้าสองสี่ และคันนี้ เก้าห้าห้า นะครับ Porsche Cayenne ในยุคนั้นเนี่ยคนก็บอกว่า เฮ้ย Porsche จะทำรถอย่าง เอส ยู วี มันจะ work เหรอวะ มันจะดีเหรอวะ แต่ Porsche เขาทำวิจัยมาแล้วครับว่าเจ้าของรถยนต์ Porsche เนี่ยส่วนใหญ่จะมีรถสไตล์ เอส ยู วี อีกคันหนึ่งอยู่ในบ้านนะครับ จะเป็นรถสไตล์พรีเมียมนะครับ พวก Range Rover แล้วทำไมตัวเขาเองถึงจะต้องปล่อยให้คนอื่นเนี่ยขายของให้กับลูกค้าปอร์เช่ทำไมถึงไม่ทำเอง และนี่ก็คือที่มาของ Cayenne นั่นเองฮะ ความร่วมมือของ Porsche กับ Volkswagen ในรถคันนี้เนี่ยก็มีด้วยกันหลายส่วนนะครับ อย่างแรกก็คือแชสซีเนี่ยใช้ร่วมกันระหว่างตัว Porsche Cayenne นะครับกับ Volkswagen Touareg แล้วก็ Audi คิว เจ็ด นะฮะ ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยโดยเฉพาะตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ วี หก นะครับที่เรียกว่า วี อาร์ ซิก นะครับเป็นเครื่องของ Volkswagen สามพันสองร้อย ซีซี นะฮะ แล้วเนี่ยถึงแม้มันจะใช้แชสซีร่วมกันแต่การจูนช่วงล่างแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์ของ Porsche นะถึงเครื่องยนต์เองถึงจะเป็นบล็อกของ Volkswagen ก็ตาม แต่ว่าพอร์ต ไอ ดี นะครับที่เข้ามาเนี่ยเขาออกแบบโดย Porsche เองเพราะฉะนั้นจะมีสมรรถนะที่แตกต่างกับของ Volkswagen ชัดเจนเลยครับ ส่วนชื่อของ Cayenne นะฮะมาจากเวลาใช้แล้วเนี่ยขามันจะเย็นไม่ใช่นะฮะ Cayenne เนี่ยมันเป็นชื่อของพริกชนิดหนึ่งนะฮะก็คือใช้แล้วมีความเผ็ดร้อนนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นรถยนต์นะฮะห้าที่นั่งคันแรกของ Porsche เลยนะเป็นรถห้าที่นั่งเครื่องยนต์วางหน้านะขับเคลื่อนสี่ล้อก่อนหน้านี้ Porsche เคยทำรถขับเคลื่อนสี่ล้อแบบออฟโรดเนี่ย แค่รถแทรกเตอร์ครับ เก้าห้าเก้า ไม่ใช่รถออฟโรดฮะ อ่าไม่ใช่ฮะ Porsche เขานับแค่แทรกเตอร์กับคันนี้เลยนะฮะที่มีเกียร์ transfer นะเก้าห้าเก้าไม่ใช่ไม่ได้มีเกียร์ transfer นะฮะ นะนี่ก็คือนะรถออฟโรดรุ่นแรกของ Porsche ถามว่าทำไมมันถึงขายดีแน่นอนฮะถ้าคุณได้ลองขับคุณจะรู้เองฮะว่าทำไมมันถึงขายดีเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมันไม่ได้มาแค่ขับเคลื่อนสี่ล้อธรรมดานะมันลุยได้ด้วยมันมีเกียร์ slow ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะลุยได้จริงยิงได้ผลนะฮะรถคันนี้ครับ และนี่ฮะคือตำแหน่งที่ นะแตกต่างกับ Cayenne รุ่นอื่นๆนะครับก็คือมีเกียร์ slow มาให้นะฮะการจะเข้าเกียร์ slow นะตอนนี้คือเราอยู่ในเกียร์ถนนปกตินะครับถ้าเข้าเกียร์ slow เนี่ยเราก็ไปที่ตำแหน่ง N นะครับแล้วเราก็ดันนะครับ อืม นะอันนี้ก็จะ engage นะแล้วในเกียร์ตัวนี้เนี่ยพอเข้าปั๊บเนี่ยมันจะยกรถขึ้นอัตโนมัติด้วยนั่น นะมันยกขึ้นหนึ่ง step ให้เลยนะครับแต่ถ้าเราต้องการจะขึ้น step สูงกว่านั้นดันนะครับเนี่ยในช่วงล่างถุงลมก็จะยกรถเราให้สูงขึ้นได้นะฮะ และอย่างที่ว่าครับรถคันนี้เนี่ยมันมีเกียร์ slow นะฮะสำหรับการลุยนะครับและเนี่ยเราอยู่ช่วงล่างแบบยกสูงนะครับนี่ฟุตปาดนะเดี๋ยวเราจะลองดูซิว่ามันไต่ขึ้นไหมลองดูครับ <laughs> สบาย แต่ที่รถคันนี้เนี่ยถูกใจเศรษฐีไทยนะครับก็เพราะว่ามันจอดที่จอดซุปเปอร์คาร์ได้ครับเพราะนี่ครับมันคือรถตราโล่ครับ รถตราโล่ที่รปภทั่วราชอาณาจักรให้การเคารพครับ ถึงแม้มันจะคันละล้านเดียวนะครับ แต่รปภเนี่ยก็ให้การนับถือนะฮะ อย่างรถคันนี้เนี่ยวิ่งไปแสนแปดหมื่นกิโลนะครับแสนแปดหมื่นกิโลนะครับรถปี สองพันสี่ นะฮะเจ้าของเนี่ยตั้งใจจะขายอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าหมื่นเท่านั้น และยังมีที่จอดรถแถมให้ในทุกห้างสรรพสินค้าด้วยครับ detail ต่างๆของรถคันนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ใน generation เดียวกับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง เวอร์ชันเก้าเก้าหก นะครับ ก็คือตาเนี่ยนะจะเป็นตาสไตล์ไข่ดาวนะฮะหรือว่าคนบางคนเรียกน้องขี้ตามหาเสน่ห์นี่แหละฮะนะก็เป็น character รุ่นแรกนะฮะ Cayenne ปัจจุบันนี้มีด้วยกันสี่ generation นะครับถ้าไม่ได้เจ้าตัวนี้นะ มันมาไม่ได้ถึงทุกวันนี้ รถคันนี้คือรถที่พลิกปอร์เช่นะจากติดบัญชีตัวแดงนะครับกลายมาเป็นเขียวจนได้ ต้องเรียกได้ว่าเป็นรถที่มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ของปอร์เช่เป็นอย่างมากครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารถคันนี้มีอะไรน่าสนใจอีกครับ และอย่างที่ผมบอกนะฮะรถคันนี้เนี่ยมันมี การติดตั้งนะครับช่วงล่างแบบถุงลมนะครับ ปรับได้หลายระดับนะฮะยกสูงได้กดเตี้ยได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปลุยนะไม่ต้องห่วงนะน้ำท่วมนะน้ำท่วมพื้นที่เป็นดินเป็นเลนรถคันนี้ยกสูง พ้นจากไอ้อุปสรรคเหล่านั้นได้นะครับนี่ช่วงล่างเป็นถุงลมนะครับ นี่ก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะฮะก็อยู่ได้อีกหลายปี และอีกอันหนึ่งนะเป็น detail แปลกนะครับ มันมีไฟฮะอยู่ตรงนี้ฮะอันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ว้าว สำหรับเวลาที่จะแซงรถคันอื่นไปแล้วเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะได้มองเห็นนะว่าเราเนี่ยกำลังจะเลี้ยวรถนะครับ สำหรับอุปกรณ์มาตรฐานของรถคันนี้นะครับก็คือล้อแม็กนะฮะขนาด ยี่สิบ นิ้วนะพร้อมกับคาลิเปอร์เบรก หก pot นะฮะการันตีว่าเอาอยู่แน่นอนนะครับเพราะรถคันนี้ก็หนัก สอง ตันได้นะฮะ ต้องเบรกไซส์เนี่ยครับถึงเอาอยู่ครับ สำหรับพื้นที่สัมภาระนะครับเป็นเรื่องจำเป็นของรถในสไตล์นี้นะเพราะว่าจะต้องใช้ไปจ่ายตลาดนะฮะนี่ครับเราสามารถจะเปิดแค่จะไปจ่ายตลาดใช่ไหมเปิดแค่ตรงนี้ก็ได้นี่ นะสะดวกสบายนะฮะก็หยิบของใส่ของอะไรได้ ไม่ต้องเปิดทั้งบานนะฮะแต่ถ้าเปิดทั้งบานเนี่ยก็ต้องเปิดทางนี้ครับ นี่ นะใหญ่โตกว้างขวาง นะฮะ เข้าไปนั่งได้เลย นะหัวติดเล็กน้อย <laughs> นะ ใหญ่จริงใหญ่จริงเข้าไปนอนได้เลย ในความใหญ่โตของห้องโดยสารตรงนี้เนี่ยจึงเหมาะมากครับสำหรับพวกที่ต้องการรถไปแคมปิ้งนะฮะใส่ของได้เยอะ และพอเอาของมาหมดนะฮะไปนอนในรถต่อได้ด้วยครับ Cayenne เนี่ยเปลี่ยนจากสไตล์สปอร์ตนะครับ มาเป็นรถลุยแล้วครับ ด้วยการใส่ยางแบบ all terrain เข้าไปนะฮะ
Cayenne รุ่นแรกอ่ะเบาะมันพับราบหมด
โอ
เพราะเนี่ยคุณทำตรงทำเตียงนอนได้เลยฮะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกางเต็นท์ข้างบนก็ได้
้ และด้วยราคาที่ตอนนี้เรียกว่าไม่แพงแล้วนะครับล้านต้นๆนะฮะล้านนิดๆนะครับ ถ้าคุณหาสภาพแบบคุณไม่ได้ไม่ได้แบบพิถีพิถันมาก สภาพแบบโทรมหน่อย เก้าแสน ยังมีนะฮะ เพราะฉะนั้นรถรุ่นนี้เนี่ยจึงได้รับความนิยมครับในหมู่คนที่ต้องการเอารถไปลุยนะครับไปออฟโรดนะ เพราะนี่คือ Cayenne รุ่นเดียวที่มีเกียร์เกียร์ slow นะฮะมีสำหรับเอาไว้ลุยโดยเฉพาะครับ รุ่นอื่นรุ่นหลังๆไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้เราจะเห็นได้ว่าคนเนี่ยนิยมเอาไปใส่พวกยางแบบยาง mud ยาง all terrain นะครับเพื่อไปลุยครับ รุ่นนี้แจ๋วเลยฮะ เรามาดูเครื่องยนต์กันนี่ เครื่องยนต์สวยงามมากนะฮะ นี่เป็นเครื่องยนต์แบบ หก สูบทรง V นะครับ แต่ว่าเป็น Narrow V นะเขาเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ วี อาร์ ซิก นะครับเป็นของค่าย Volkswagen นะฮะ เครื่องยนต์ สามจุดสอง ลิตร เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยคนก็จะเป็นห่วงกันเรื่องเกี่ยวกับอัตราบริโภคนะครับ บอกตรงๆนะ ถ้าวิ่งในเมืองเนี่ยมันกินอยู่แล้วล่ะ เพราะเครื่องมันเล็กตัวถังรถมันใหญ่ แต่ถ้าวิ่งออกนอกเมืองนะครับ วิ่งทางไกลนะครับ แปดเก้า โลลิตร โอเคครับ จัดได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะใช้รถแบบนี้ก็ต้อง พึงสังวรเรื่องนี้ไปด้วยนะฮะ แต่อย่างว่าน่ะคนที่มีตังค์ซื้อรถแบบนี้ จะห่วงเรื่องค่าน้ำมันไปทำไมนะ นานๆใช้ที <laughs> โดยกำลังของเครื่องตัวนี้ครับ เครื่อง สามจุดสอง ลิตรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ส่วนแรงบิดเนี่ย สามร้อยสิบ นิวตันนะ ส่งกำลังผ่านเกียร์นะครับ อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ แล้วก็ขับเคลื่อน สี่ ล้อตลอดเวลา โดยโดยปกติแล้วเนี่ยด้านหน้าเนี่ยประมาณ สามสิบ กว่านะฮะ ด้านหลังนี่ก็ประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็เรียกว่า bias ไปทางล้อหลังนะ เพราะฉะนั้น character การขับก็ยังเหมือนรถขับเคลื่อนล้อหลัง ว่าเป็นระบบขับเคลื่อนที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ และจุดเด่นของเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ ถึงแม้เราจะมองเห็นว่าเป็นเครื่องยนต์แค่ หก สูบเล็ก ๆ นะครับ แต่เสียงเครื่องไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ เรามาลองฟังเสียงเครื่องของรถคันนี้ดูครับ รับรองว่าเพราะจริง ๆ และนี่แหละครับ ถ้าคุณจะเอาไปลุย จะเอาไปแคมป์นะครับ สายแต่งรถจะลุยนะฮะ ต้องอย่างนี้เลยนะรุ่นนี้นะครับ เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนะครับ ราคาไม่แรง มีช่วงล่างถุงลม แล้วก็มีระบบขับเคลื่อนที่มีเกียร์ slow สำหรับการลุยนะครับ นะฮะ และสำหรับเกณฑ์ในการตัดสินของรายการรถดีชี้เป้านะครับ เราแบ่งด้วยกัน สี่ หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกก็คือความน่าสนใจในเรื่องของแนวคิด การที่น่าจะสะสมนะครับ หัวข้อที่ สอง ความสมบูรณ์ของตัวถัง หัวข้อที่ สาม ความสมบูรณ์ของ interior และหัวข้อที่ สี่ คือความพร้อมของการขับขี่ครับ ในเรื่องของแนวคิดและก็ความน่าสะสมนะครับ บอกเลยครับ รถคันนี้เนี่ยเต็มไปด้วยตำนานนะครับ เป็นรถที่ทำให้ปอร์เช่เนี่ยพลิกฟื้นจากตัวแดงมาสู่เลขเขียวได้นะครับ และเป็นรถที่เป็น Cayenne รุ่นเดียวที่มีเกียร์ slow นะครับ พร้อมสำหรับการลุยนะครับ พร้อมสำหรับการ off-roading นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหัวข้อแรกเนี่ยผมให้ไปเลยครับ รถคันนี้นะครับ ห้า ดาวครับ ในหัวข้อที่ สอง เรื่องของสภาพของตัวถัง บอกเลยฮะรถคันนี้ถึงจะวิ่งไป หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะครับ สภาพตัวถังนี่นิ่งมากนะเจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ ใบเสร็จจาก เอ เอ เอส เนี่ยอยู่ครบนะฮะ แต่หลังๆนี่เห็นเจ้าของนี่เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนไปใช้อู่ไดมอนด์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการ service อะไรต่างๆนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ รถรุ่นนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยค่อนข้างจะมิตรภาพลงมาก ถ้าไป เอ เอ เอส นะครับ ราคาเนี่ยแน่นอนครับถึงเลือดถึงเนื้อครับ ตามมาตรฐานสากลนะฮะ มาตรฐานปอร์เช่นะครับก็ต้องถึงเลือดถึงเนื้อกันหน่อย แต่ตอนนี้ก็มาอยู่อู่นอกแล้วก็โอเค เรายังพอหาอะไรที่ราคาย่อมเยาลงได้ ค่าแรงย่อมเยาลงได้นะครับ เอาละกลับมาในส่วนของ ตัวถังนะครับ ตัวถังคันนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าสมบูรณ์มากนะครับ สมบูรณ์แบบจริงๆ อาจจะมีไฟหน้าเนี่ยก็ตามอายุบ้างนะครับ อาจจะดูหมองลงไปบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่สำหรับรถที่อายุขนาดนี้นะครับ รถปี สองพันสี่ นะฮะ นี่ซัดไปเนี่ยจะ ยี่สิบ ปีอยู่แล้วนะ แต่ดูทุกอย่างนะดูสมบูรณ์ดูสวยงามครับ เพราะฉะนั้นในจุดนี้ครับไม่น่าแปลกใจครับ ห้า ดาวครับ และนี่ครับกุญแจนะครับของ Cayenne นะครับก็เป็นเอกลักษณ์นะฮะ อันนี้เป็น generation ที่ดีไซน์กุญแจรถเนี่ยเป็นรูปรถแล้วนะครับ เรามาดูข้างในกันครับ ทำไมต้องโชว์กุญแจฮะเพราะนี่คือสิ่งที่เป็น generation ที่ยังต้องเสียบอยู่นะฮะ นี่นะฮะเสียบกุญแจ โป๊ะเชะ นะโอเค interior ของรถคันนี้นะครับต้องบอกว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบไม่น่าเชื่อนะสำหรับรถที่อายุเกือบจะ ยี่สิบ ปีนะฮะเรามาดูกันนะเนี่ยสีสันนะครับเป็นสีสีเบจนะครับ มีสองโทนนะครับมีเข้มกับอ่อนนะฮะอยู่ในคันเดียวกันนะก็เป็นโทนที่สวยงามมากนะครับ ข้อดีของรถคันนี้นะครับคือไม่น่าเชื่อนะฮะ ยังไม่เหนียวนะฮะ ยังไม่เหนียวเลยนะฮะดูดีเลยอ่ะไม่ค่อยเลอะนะเลอะน้อย มีจุดที่โอเคดูเบาะอาจจะมีมุมทรุดอยู่หน่อยหนึ่งตรงด้านของคนขับ ซึ่งเข้าออกบ่อยนะครับ แล้วก็อาจจะเลอะนิดหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าไปเข้าสปารถก็อาจจะแก้ปัญหานี้ได้นะครับ แต่ข้อดีคือไม่มีเหนียวไม่มีแตกเลยอ่ะเฮ้ยดูดีเดี๋ยวผมก็ลองนั่งดูครับ โอ้โหเบาะนั่งนั่งสบายมากนะ นะลองสตาร์ท มา พวงมาลัยนะฮะสวยมากเลยมี Tiptronic นะครับรุ่นนี้เป็น Tiptronic หก speed นะวงพวงมาลัยข้างบนนี่แปลกดีฮะ มีมีรอยนิ้วมือด้วย <laughs> นิ้วมือกดลงไปนะเป็นร่องสามร่องนะก็เก๋ไก๋ดีนะพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยที่ปรับสูงต่ำแล้วก็ยืดเข้าออกได้นะครับ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะหาตำแหน่งที่ถูกต้องที่ถูกใจเราได้นะครับ ในส่วนของ Entertainment นะครับ ตรงนี้นะก็ได้รับการอัปเดตให้ทันสมัยขึ้นเป็นจอของ Alpine นะฮะ Alpine นะไม่ใช่จอซังกะบวยนะนี่ของอย่างดีนะของ Alpine แทนที่กับวิทยุรุ่นเดิมนะครับที่ล้าสมัยไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเล่นไฟล์ สมัยใหม่ได้นะครับ ก็มี จอถอยหลังให้เรียบร้อยนะ ปั๊บนะมีจอถอยเรียบร้อยนะเหมาะมากสำหรับรถคันใหญ่แบบนี้นะครับ อืม และนี่ฮะคือตำแหน่งที่ นะแตกต่างกับ Cayenne รุ่นอื่นๆนะครับ ก็คือมีเกียร์ slow มาให้นะฮะการจะเข้าเกียร์ slow นะ ตอนนี้คือเราอยู่ในเกียร์ถนนปกตินะครับ ถ้าเข้าเกียร์ slow เนี่ยเราก็ไปที่ตำแหน่ง N นะครับ แล้วเราก็ดันนะครับ อืม นะอันนี้ก็จะ engage นะ แล้วในเกียร์ตัวนี้เนี่ยพอเข้าปั๊บเนี่ยมันจะยกรถขึ้น อัตโนมัติด้วยนั่น นะในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของการปรับแข็งอ่อนนะครับของช่วงล่างนะครับ ก็มีโหมด Comfort Normal แล้วก็ Sport นะครับ ในโหมดทั่วๆไปเราก็ใช้ Comfort นี่แหละครับ วิ่งสบายๆแล้วนะครับ นะ ก็ถือว่ารถคันนี้เนี่ยก็สภาพดีมากอะนะสัมผัสต่างๆนี่ดีๆนะครับ สีสวยมากเลยนะ ตรงนี้แจ๋วเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังครับว่านั่งสบายไหมส่วนเบาะหลังนะครับเบาะหลัง Cayenne นะครับเขาเป็นเบาะหลังที่ค่อนข้างจะตั้งนะฮะเบาะก็ไม่ได้นุ่มนวลอะไรเท่าไหร่นะเบาะหลังนี่นั่งสู้เบาะหน้าไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นแต่ว่ามันเป็นดีไซน์ของมันอะดีไซน์มาเป็นอย่างเงี้ยนะชอบก็ชอบไม่ชอบก็ช่วยไม่ได้นะฮะแต่ถามว่านั่งสบายไหมเข่าติดไหมโอเคผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับเมื่อกี้ผมก็นั่งเบาะหน้านะเข่าก็ไม่ติดนะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับก็เรียกว่าไปเดินทางไกลกันแล้วคันนี้เนี่ยก็ไม่แย่นะฮะใช้ได้สบายๆอยู่ครับ นะคุณภาพอะไรต่างๆดีนะครับช่องแอร์อยู่นี่ด้านนี้ก็มีนะฮะ อยู่ที่เสานะช่องแอร์ที่เสาก็มีมีช่องแอร์อยู่ด้านนี้นะครับก็ให้ความเย็นกับผู้โดยสารตอนหลังได้สบายนะครับช่องวางแก้วจะเสียนะครับเดี๋ยวตรงนี้เป็นไงบ้าง อ่ะ มีที่เก็บของนะครับอืม นะอาจจะติดอยู่ตรงที่ว่าช่องวางแก้วอาจจะไม่ได้ทำงานนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยครับข้างในของรถคันนี้เนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์นะครับรถอายุเกือบยี่สิบปีนะครับได้ขนาดนี้เนี่ยก็แจ๋วแล้วนะฮะผ้าไม่ห้อยนะฮะผ้าไม่ห้อยนะเพราะฉะนั้นแน่นอนครับอายุเกือบยี่สิบปีได้เนี้ยบขนาดนี้แน่นอนครับห้าดาวครับเอาเป็นว่าในหัวข้อสุดท้ายเรื่องของการขับขี่เดี๋ยวผมไปลองขับดูครับแล้วมาดูกันว่ามันดีแค่ไหนเจียวกับราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทครับไปครับ โอเคนะฮะตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้าของรถนะครับคุณวรเดชครับสวัสดีครับวรเดชครับ
สวัสดีครับอาจารย์
นะ รถคันนี้นี่คุณวรเดชได้มากี่ปีแล้วครับ
เอ่อประมาณสามปีกว่าๆได้
นะสามปีกว่าๆนะฮะว่ามันก็ขับนุ่มนวลดีนะนี่ช่วงล่างเราเซตอยู่ในโหมด comfort นะฮะ นุ่มมากเลย นะล้อยี่สิบนิ้วแต่ไม่สะเทือนเลยอะ เนี่ยข้างหน้าถนนเป็นหลุมนะเราลองเหยียบดูนะ โอ้โหนุ่มเลย เออคันนี้ก็เรียกว่าเหมาะกับถนนในเมืองไทยนะ
ได้
สบายๆ โอ้ดีจัง เบาะนั่งหน้านะครับก็สูงดีนะฮะ นะสูงนั่งสบายแล้วก็ยังมีที่เหลือตรงเหนือหัวนี่เยอะแยะเลย เออ
เป็นรถที่ที่บ้านชอบครับพอไปต่างจังหวัดไปอะไรก็ขับแล้วจะคนนั่งจะสบาย
นะฮะ
ครับ คนขับก็สบายนะ
คันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น generation Porsche ที่ เรียกว่าราคาย่อมเยาวที่สุดในท้องตลาดแล้วเนาะ
ใช่ครับราคาลงมาเยอะ
แล้วก็ ใช่ราคาลงมาเยอะ
จากตอนตอนเปิดตัวแรกๆนี่เก้าล้านสิบล้านนะฮะ
ใช่ใช่โอ้ราคาสมัยก่อนแรงนะตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ราคาแค่เนี้ย
ครับ
ซื้อ Fortuner ยังไม่ได้เลย <laughs> ราคาเนี้ย นะแต่คุณเนี่ยซื้อแล้วได้แถมที่จอดรถในห้างนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
นะโอ้เครื่องยนต์ คนเขาว่ากันว่าเครื่องยนต์ในตัว สามจุดสอง ลิตรนี่ไม่แรงนะฮะแต่ผมขับดูเนี่ยในเรื่องของการจราจรปกติเนี่ย แรงบิดก็มาทันทีนะ
อืม
เหลือเฟือเหมือนกันนะก็ใช้ได้สบายๆเลยอ่ะ
ใช้ได้ใช้ได้ครับ
เขาว่ากันว่าตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยศูนย์ถึงร้อยมันเก้าวินาทีกว่าๆซึ่งก็ ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ร้อนแรงอะไรมากนะครับก็คือรถใช้งานนะรถใช้งานจริงๆนะครับแต่เวลาขับเราก็จะไม่รู้สึกว่ารถมันอืดอาดอะไรนะครับเพราะว่าเกียร์เนี่ยทำงานได้รองได้รวดเร็วว่องไวดีเหลือเกิน นะ และตัวรถนี่ก็ถึงแม้จะดูข้างนอกดูใหญ่นะ แต่เนื่องจากว่าพวงมาลัยมันเนี่ยทำงานได้แม่นยำเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราสามารถจะวางตัวรถอยู่บนท้องถนนเนี่ยได้สบายเราไม่กังวลเรื่องมิติตัวรถเลย ขับง่าย
อืม ครับ
โอ้โหนี่แตะปุ๊บแม่งโดดเลยนะ ในเรื่องของการ service นี่เป็นยังไงฮะพอไปใช้ศูนย์อย่างไดมอนด์และศูนย์นอกจริงๆศูนย์เดียวกับรถผมแหละ
คือ อ๋อครับคือโอเคนะครับคือคือไดมอนด์คือมาตรฐานเขาโอเคมากอยู่แล้วฮะโดยความตรงไปตรงมามีอะไรเขาก็แนะนำได้ได้ดีมากนะฮะ
อืม
คือ service คันเนี้ยถ้าเทียบกับคันอื่นที่ที่ผมใช้อะถือว่า service น้อยนะเพราะด้วยความ
อืม
reliability ความของรถเนี่ยผมว่าเขาทำออกมาโอเคเลยคือคือที่ใช้มาเนี่ยไม่ค่อยมี
อืม
service อะไรที่แบบหนักๆเลยฮะส่วนใหญ่ก็ service ปกติแล้วก็ค่าอะไหล่ค่าแรงของรุ่นเนี้ยผมคิดว่าถ้าเทียบกับรุ่นพอรุ่นอื่นเนี่ยถือว่ายังไม่ได้แพงนะฮะและอะไหล่ก็หาได้ไม่ไม่ยากอะไรเงี้ยฮะ
อืม อืม ใช่เพราะรถรุ่นนี้เนี่ยถือว่า popular พอสมควรเลยทีเดียวนะฮะอะไรต่างๆในโลกนี้มีไม่น้อยมีเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะฮะคนซ่อมรถรุ่นนี้ก็ขับซ่อมกันเป็นหมดนะฮะไม่ได้พิสดารอะไร
ครับ
เราลองดูอัตราเร่งดู โอ้ เสียงเครื่องหวานจับใจ โอ้ยแรงพอเพียงแล้วรถคันใหญ่ขนาดนี้แน่นอนแหละรถพวกเทอร์โบเทอร์โบ เอส มันต้องจี๊ดจ๊าดกว่าแต่ไม่จำเป็น
ครับ
นะฮะพอรถใหญ่ๆขนาดนี้เวลาเบรกนี่ เบรกไม่หยุดเอานะ นะตำรถมันหนักอ่ะ
แต่พอไปขับต่างจังหวัดแล้วก็มั่นใจนะคันนี้ค่อนข้างช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นรถที่ไม่กลัวถนนสามารถจะไปได้เรื่อยๆ
ใช่ครับ
ถนนไหนๆก็ไปได้เออ นะแล้วยิ่งในกรุงเทพนี่มีน้ำท่วมบ่อยๆนี่
ครับ
<laughs> สบายเลยนะ
ใช่ใช่
สบายสบายอันนี้คือเพิ่งไปทำถุงลมมาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับถุงลมก็ service เรียบร้อยครับก็
ครับ
ก่อนหน้านี้ service ที่ เอ เอ เอส เนี่ยก็ service หมดนะฮะเปลี่ยนสายไฟเปลี่ยนอะไร กลอนประตูอะไรที่มันถึงระยะ อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เปลี่ยนหมดแล้ว
กลอนประตูเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ครับกลอนประตูอะไรทุกอย่างถุงลมสายไฟอะไรอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> อืม
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะคนเอาไปใช้ต่อก็ก็ ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเยอะมากฮะ
อืม
ครับ
โอเคฮะตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เกียร์ไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้ากด Tiptronic นะตึ๊บ นี่เป็นอยู่เกียร์ห้าแล้วเกียร์สี่เกียร์สามลองดูครับเกียร์สามครับ แหม จริงๆมันลงเกียร์สองยังได้นะเนี่ย น่า ใช้ได้ รถคันโตขนาดนี้วิ่งขนาดนี้ไม่ใช่เล่นๆเลยทีเดียว ว้า แจ่มเลยแจ่มโอ้ผมประทับใจครับคุณวรเดชครับราคานะครับหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทนะครับหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับคุณได้รถที่มีแบรนด์หรูหราขับไปไหนใครก็ให้เครดิตนะครับแม่ดีจริงๆนะครับถ้าใครสนใจนะครับ Porsche Cayenne วี หก สามจุดสอง คันนี้นะครับก็โทรมาได้ครับที่ Car Culture Thailand ครับ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง เจ็ด เก้าพัน นะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง เจ็ด เก้าพัน รับรองครับรถคันนี้ นิ่งจริงๆนะครับคุณวรเดชเป็นประกันนะฮะ <laughs> โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นะ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง เจ็ด เก้าพัน หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทนะครับ Porsche Cayenne วี หก สามจุดสอง ลิตรนะครับด้วยราคาขนาดนี้ด้วยสมรรถนะขนาดนี้และด้วยแบรนด์ระดับนี้ผมบอกเลยครับรถคันนี้นี่ นิ่งจริงๆนะครับและสำหรับคะแนนการขับขี่นะขับขี่ได้ดีนะเครื่องล่างดีอัตราเร่งดีการตอบสนองทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับคันนี้ครับผมให้ไปเลยครับในคะแนนหัวข้อที่สี่นะครับห้าดาวนะครับ เยี่ยมเลยฮะ และสำหรับรถคันนี้นะครับถ้าสนใจนะครับก็โทรมาได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง เจ็ด เก้าพัน นะครับหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทครับ แล้วพบกับ Car Culture Thailand ในช่วงรถดีชี้เป้าได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับแล้วเรามาดูกันว่าเราจะมีรถดีรถแปลกรถหายากอะไรมาให้ท่านได้เล่นกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ